สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเหรียญกาวมาใหม่นะครับ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ไม่ได้จะมาชักชวนให้ลงทุนนะครับ แต่ตอนนี้ เหรียญที่ผมกำลังเปิดให้เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้ก็คือพวกเหรียญกาวนะครับ เหรียญที่เพิ่งถูก list เข้ามาในกระดานเทรดนะครับผม วิธีเข้ามาดูพวกเหรียญกาวเหรียญใหม่ๆนะครับ มาที่ CoinMarketCap แล้วก็ทับ new นะครับ แบบนี้นะครับ CoinMarketCap ทับ new นะครับ มันจะโชว์พวกเหรียญที่กำลังจะถูก list เข้ามาในกระดานนะครับ แล้วตอนนี้เหรียญที่เพิ่งถูก list ไปประมาณ ยี่สิบสาม นาทีที่ผ่านมา ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ที่ เก้าโมงของวันที่ สิบสาม เอ้ย ของวันที่ สาม เดือน สิบสอง นะครับ ก็เหรียญมีชื่อว่า WinNow นะครับ ก็สามารถ หาซื้อเหรียญตัวนี้ได้ที่ เอ้ย หา swap เหรียญไอตัวนี้นะครับ ได้ที่ตัว Pancake Swap นะครับ ก็ตอนนี้ปริมาณเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมามีปริมาณอยู่ที่ นี่นะครับ ก็เอาไป เรียกกันนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันมีกี่เหรียญนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามา เอ่อ swap เหรียญที่ Pancake นะครับ นี่นะครับ เริ่มมีเข้ามาแล้ว ก็ มีทุกวินาทีเลยนะครับเนี่ย มีคนแห่เริ่มแห่กันเข้ามาช้อนเหรียญตัวนี้แล้วนะครับ ก็ช้อนสักแป๊บเดี๋ยวก็ปล่อยเหรียญทิ้งนั่นแหละครับ ตาม step ของพวกเข้ามาเก็งกำไรนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อถือไว้ สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อนะ ซื้อถือไว้สั้นๆ แล้วพอได้ราคาที่ต้องการแล้วค่อยปล่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีของพวก เอ่อ พวกวาฬนะครับ เข้ามาแล้วก็เข้ามาช้อนซื้อเยอะๆ แล้วก็เทขายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขึ้นไปที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เมื่อกี้ยังอยู่ที่ประมาณลบติดลบอยู่เลยนะครับ ตอนนี้พุ่งแล้ว ปริมาณการเข้ามา swap ในตัว Pancake Swap เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ทุกๆหนึ่งนาทีจะมีเข้ามาประมาณสาม สามครั้งนะครับ อย่างหนึ่งนาทีที่ผ่านมาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ธุรกรรมนะครับ นี่ก็ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะ ช้อนเจ้าเหรียญเนี่ยก็เข้ามาช้อน รีบเข้ามาช้อนได้เลยนะครับ แต่ก็ วิเคราะห์เอาด้วยนะครับว่าคุณ สามารถเข้ามาช้อนแล้วสามารถ มีเวลาเฝ้าดูไอเหรียญตัวเนี้ยอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้ว ไม่มีเวลาเข้ามาดูเนี่ย อาจจะโดนทุบแล้วก็ติดดอยได้นะครับ การติดดอยพวกเหรียญพวกเนี้ยมันอันตรายมากนะครับ เราไม่รู้ว่าโปรเจกต์มันถูกสร้างขึ้นมา เพื่ออะไรนะครับ หรือว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทุบและขาย ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์คิดดีๆนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาลงทุนไอ้พวกเหรียญกาวพวกเนี้ย เอาจริงๆมันก็สร้างกำไรได้แหละครับ แต่คือถ้าเกิดไม่มีเวลามาเฝ้ากราฟเนี่ยซวยนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ทุบและทุบและเท ทุบและขายพวกเนี้ย แต่ถ้าเหรียญมันมีโปรเจกต์ที่ อนาคตไปได้ดีเนี่ย เราก็ต้องมาดูแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะครับ อย่าใช้กาวเยอะนะ ถ้าใช้กาวเยอะเกินเหตุเกินหลักเหตุเหตุและผลเนี่ยมันซวยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ แล้วก็มีเหรียญกาวๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ บางเหรียญก็เป็นเหรียญที่มีโปรเจกต์ดีนะครับ แต่เพิ่งจะถูก list เข้ามา อย่างเช่นนี้นะครับ โซดินะครับ เอส อาร์ ที วินซิ โฟกิ ชีส นี่นะครับ ก็ต้องดูกันนะครับ ว่าเหรียญไหนมันน่าเข้าซื้อ น่าเข้าซื้อนะครับ น่าเข้าซื้อเฉย นี่นะครับ ก็ไล่ดู ไล่ไล่ดูกันไป และที่สำคัญที่ผมบอกประจำนะครับ อย่าลืมดูไอ้นี่นะครับ Market Cap กับ Volume นะครับ ยิ่งมีเยอะเกิน ห้าสิบ ล้านขึ้นไป ยิ่งน่าจะอยู่ได้นานนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่มันอยู่หลักล้านหลักอะไรพวกนี้ก็ต้องดูดีๆครับ ไม่แน่เหรียญพวกนี้เปิดมาได้สักวันสองวันเดี๋ยวก็ปิดหนีนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หวังว่าทุกคนจะได้กำไรจากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาซื้อแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ